สวัสดีค่ะทุกคนพบกับดี้ที่ณัฐภา Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟกินแฟแลนาค่ะ ก็คือร้านนี้นะคะจะเป็นร้านกาแฟที่มีอาหารด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นร้านกาแฟที่มีอาหารปักษ์ใต้แล้วก็แลนาก็คือจะเป็นกาแฟกลางทุ่งนานะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารประจำวัน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านเคาน์เตอร์หน้าร้านนะคะ มีมะปรางด้วย ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูนะคะ เมนูเขาก็จะมีทั้งเป็นอาหารจานเดียวนะคะ แล้วก็เป็นเมนูกับข้าวนะคะ ที่นี่เนี่ยถ้าเด็ดๆจริงๆเลยก็คือจะเป็นอาหารใต้ที่รสจัดนะคะ แต่ว่าวันนี้เราแบบสั่งข้าวคลุกกะปิไปเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ เมนูเครื่องดื่ม เดี๋ยวเรามาดูกันตอนอาหารมานะคะ อาหารก็มาแล้วนะคะ ข้าวคลุกกะปิอาหารก็จะอยู่ตั้งแต่ราคา 85 บาท ราคาถึงประมาณ 200 นะนะคะ น้ำอันนี้จะเป็นเสาวรสโซดานะคะทุกคน นี่เสาวรสโซดา นะคะ แก้วนี้เท่าไหร่นะคะ เสาวรสโซดา จำไม่ได้ทุกคน แต่ว่าน้ำอาจจะอยู่ประมาณแบบ 60 บาท อันนี้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็น อันนี้เป็นคาปูนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น
สับปะรดโซดาจะอยู่ที่
ชีสเค้ก
65 บาท
เสาวรสโซดาอยู่ที่ 65 บาทนะทุกคน
อันนี้
ชีสเค้ก
145 บาท
145 บาทนะคะ แล้วก็สั่งรวมหลายอย่างมากเลย ก็จำราคาไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอทานข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ทานข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะพามาชมบรรยากาศ รอบๆกันดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ถ้าหันหน้าเข้า อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าเนาะ มาจะพามาดูทางด้านซ้ายก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบทางเดินเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น จะมีที่นั่งนะคะ ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการขุดสระเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีที่นั่งนะคะ ถ้าเป็นโซนแบบ outdoor นั่งด้านนอกเนี่ย ก็จะเป็นศาลานะคะ ก็สามารถมาจับจองได้ ข้างในก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ ส่วนข้างนอกก็จะเป็น ลมธรรมชาตินะคะ ก็นี่ก็จะเป็น ทางด้านนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินมาข้างหลังมาเป็นจุดที่จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะของที่นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นคลองน่ารักเนาะก็จะมีจุดที่จะเป็นสะพานตรงนู้นเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันละค่ะแล้วก็จะเป็นประตูนี่ก็คือจะเป็นที่ที่มาถ่ายรูปกันเดี๋ยวเราไปดูทีละจุดกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ จุดที่หนึ่งนะคะ ก็จะมาเป็นจุดถ่ายรูปจุดที่สองที่แบบเห็นเป็นวิวทุ่งนากันเนาะ นี่ให้ทุกๆคนดูนะคะ ใครอยากจะมาคาเฟ่นะคะ กินกาแฟแล้วก็แลนาก็มาละร้านนี้เลยนะคะ กินแฟ แลนา เอาละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่ยอดฮิตนะคะ มุมบันไดค่ะ นี่ ไปไป อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนารอบๆนะคะ นี่ เป็นบรรยากาศทุ่งนารอบๆค่ะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ เต็มอิ่มไปกับกินแฟแลนานะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะชอบนะคะ บรรยากาศที่แบบเป็นทุ่งนาทุ่งนาแบบนี้นะคะ ก็แนะนำร้านนี้เลยเพราะว่าดีคิดว่าร้านนี้นะคะ มาได้หมดเลยทุกเพศทุกวัยจะมากับคุณลูกมากับครอบครัวมากับคู่รักใครโสดมาคนเดียวก็มาได้หมดเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องจากทุกคนไปเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคลิปหน้าใครมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือร้านกาแฟ หรือว่าอยากให้ดีไปไหนทำอะไรนะคะ ก็แนะนำมากันได้นะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ